Good morning ครับทุกคน เกือบจะไม่ได้ถ่าย เรามาด้วยความเร่งรีบมากนะครับ สวัสดีตอนเช้าจากสนามบินภูเก็ตประเทศไทย วันนี้นะครับมีภารกิจที่จะต้องเดินทางจากภูเก็ตไป หาดใหญ่นะครับ ซึ่งที่เราได้ อยู่ดีคิดจะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็คือ ทราบว่าเครื่องที่ เขาใช้บินนะครับผมจากภูเก็ตไปหาดใหญ่จะเป็นเครื่อง ATR หรือว่าเครื่องใบพัดนะครับ จะเป็นของสายการบินอะไร เดินทางกี่โมง แล้ววันนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างไปดูกันครับ ทุกคนคงจะเห็นแล้วว่า เรามากับ คุณพี่บางกอกแอร์เวย์สนั่นเองนะครับ ช่องไหนดีเอ่ย <laughs> สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ หาดใหญ่นะครับ
มีกระเป๋าโหลด
มีครับ ตั๋วมันได้ 20 โลใช่ปะครับ
เพราะว่าแบงค์ไฟแพ็คแบตเตอรี่
ไม่มีครับ
ใบเดียวเหรอคะ
ใบเดียวครับ แต่ว่าไซส์นี้ครับ มันก็ fit overhead ใช่ไหมครับโอเค
ไม่มีของเหลือของมีครบนะคะ
ไม่มีครับ มีไหม ไม่มี
เรียบร้อยนะคะ gate 83เริ่มก่อน7โมงมีเล้าอยู่ gate 4ด้านในนะคะ
ขอบคุณครับ
ไปทานกาแฟก่อนได้
ขอบคุณครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็จริงๆเผื่อเวลามาก่อน bag drop ปิด สักพักหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราเคย เฉลยก่อนนะครับ วันนี้เดินทางด้วยสายการบิน Bangkok Airways นะครับ Asia's Boutique Airlines เราเคยมาแล้ว หลายครั้งนะครับ Bangkok Airways และทุกครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช่วงกลางวัน เราใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานกับการต่อแถว drop กระเป๋า เพราะว่า ผู้โดยสารเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า flight เขาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ ได้ boarding pass มาแล้ว เดี๋ยว เราจะเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอะครับ เวลาเรียกขึ้นเครื่องจะเป็นเวลา 7 โมงเช้านะครับ ลืมบอกเราเดินทางด้วย เที่ยวบินที่ PG 298 นะครับ ตามเวลาก็คือออก 7 โมงครึ่งตอนเช้าเธอ 7 โมงครึ่งตอนเช้าจากภูเก็ตนะครับ ไปถึงหาดใหญ่ก็ประมาณ 8 โมงครึ่ง และตอนนี้คือเวลาประมาณ 6 โมง 10 นาทีทำไมเราถึงมาเช้ามาก เพราะว่า bag drop อะครับ ก็คือจะปิดตอนประมาณ 6โมงครึ่งปะ หรือ6โมง45ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเผื่อเวลาไว้มานั่งทานกาแฟในลาวด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ เช็คอินเรียบร้อยได้ boarding pass มาเรียบร้อยแล้วก็ เข้าไปที่ gate กันเลยครับ ผ่านเข้ามาด้านในแล้วนะครับเมื่อสักครู่ผ่านตัว security แล้วก็ X-ray ตรงนั้นมานะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปตามหา lounge ของ Bangkok Airways นะครับ ทราบว่า gate ที่เราจะ ไปขึ้นเครื่องวันนี้เป็น gate 83 bus gate ป่ะนะ มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็น bus gate นะครับ เพราะว่าเครื่องที่เรานั่งเนี่ยเป็นเครื่อง ATR เป็นเครื่องใบพัดลำเล็ก นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนะครับ ทานกาแฟทานขนมรองท้องกันก่อน ยังไม่ได้ติดไมโครโฟนนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะ ได้ยินเสียงประกาศในสนามบินแทรกเข้ามามากน้อยแค่ไหน แต่ว่า เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่ลาวส์ครับ ขอบคุณครับ 83 นี่เป็น bus gate ใช่ไหมครับขอบคุณครับ ได้รับการ confirm จาก พี่ๆพนักงาน ที่ลาวส์แล้วนะครับว่า 83 เป็น bus gate เพราะฉะนั้นก็ เริ่มเลย เข้ามาในลาวส์แล้วเดี๋ยว ไปหาอะไรทานกันนะครับ จะมีกาแฟ ชา น้ำส้ม ใดๆ แล้วก็จะมี พัฟ น่ารักน่ารักต่อด้วย ช็อกโกแลตบราวนี่ และอีกหนึ่งชิ้นก็คือ สตรอเบอรี่ดานิช จันเต้าซ้อนะทุกคน ใช่ไหมครับถูก เดี๋ยวยังไงขอทานขนมแล้วก็กาแฟกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งตอน อยู่ที่ gate เลยละกันครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะประกาศเที่ยวสุดท้ายสายการบินไทยเที่ยวบินที่ PG226 ขอเรียนเชิญ
ขึ้นมาแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าจะเสียงดังมากๆ ขอยืนยันที่ได้ติดตั้งไมโครโฟนด้วย ยังไม่ขอการันตีนะครับว่า จะถ่ายให้ดูได้ตั้งแต่ลงบัสจนถึงนั่งที่เครื่องหรือเปล่า เพราะว่า เรามีกระเป๋า2ใบ ถ้าเดินขึ้นบันไดมันจะค่อนข้างทุลักทุเลนะครับแต่ยังไงจะพยายามเก็บภาพมาให้ได้เยอะที่สุดก็แล้วกัน อ่ะ เริ่มเลย ย้อนแสงหนึ่ง เธอบันไดชันอยู่นะ1 2 3โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย อึ๊บซึอึ๊บ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ นี่ให้ลูกเรือนะครับ ขอบคุณครับ ผมตามพี่อยู่ใน TikTok นะ ขอบคุณครับ ประสบการณ์ใหม่เวอร์ทุกคนดูนี่นะ ที่นั่นอยู่ตรงไหนอ่ะ 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6สวัสดีครับ 6D ตรงนี้ป่ะครับอ๋อมองไม่เห็น ขอโทษนะครับ ทุลักทุเลเวอร์เครื่องใบพัด ได้ดูใบพัดสมใจละ จากที่ฟังประกาศจากลูกเรือนะครับเขาแจ้งว่า ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงเราพูดเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ได้ยินจริงๆ เดี๋ยวค่อยขึ้น ซับไตเติลตรงนี้ คือเสียงด้านนอกค่อนข้างดัง เพราะว่ามันเป็นเครื่องใบพัดและเราก็นั่งติดกับใบพัด และอีกอย่างหนึ่งคือ มี พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งข้างเราเนี่ยเขาหลับอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากจะ ใช้เสียงเป็นการรบกวน เท่ากับ ฉันก็จะนั่งเงียบๆ ตอนนี้ก็คือ ทำไมถึงพูดแบบนี้ ไม่ใช่ไม่อยากมองกล้องนะ อยากพูดใกล้ไมโครโฟน ตอนนี้ก็คือ อยู่ในช่วงของ cruising altitude เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่า ไม่ใช่คาดว่าหรอก จริงๆก่อนจะขึ้นมาครับ เราเปิด Flight Radar ดูว่า flight เนี้ยเขาบินอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่ ซึ่ง จะบินอยู่ที่ความสูง 15,000 ฟุตนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าเราน่าจะอยู่ที่ประมาณนั้น แต่ยังไงจะ แปะรูปภาพให้ดูนะครับ อย่างนี้ ตอนนี้ก็คือ seat belt off แล้ว ลูกเรือก็เริ่ม service นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าบน flight นี้เขาเสิร์ฟอะไร ขอบคุณครับ หรือจริงๆแล้วเรายัง climb อยู่ climb คือกำลังแบบ ไต่ระดับขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่า ถาดอาหารเราก็ มีความทุลักทุเลพอสมควร ยังไงจะ insert ภาพประกอบนะครับ ว่ามื้อนี้เขาเสิร์ฟอะไร ไปรับทานก่อนนะครับ เนื่องจากเรา ค่อนข้างจะพรุงพรังนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการขวางทางคนอื่นเขา เราจะให้ ชาวบ้านเขาลงไปก่อน เราขอลงคนสุดท้ายแล้วกัน เครื่องมันจอดนอนเหรอครับ หรือว่ายังไง
ไม่นอนค่ะเดี๋ยวบินกลับภูเก็ต
หมายถึงว่าตอน sector แรกอะ
อ๋อใช่ sector แรกจอดนอน
แสดงว่าลูกเรือก็คือนอนภูเก็ต
ลูกเรือ ใช่ค่ะภูเก็ต
โอเคครับแล้วอันนี้เดี๋ยวกลับภูเก็ตแล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวกลับ ภูเก็ตแล้วก็ไปสมุยต่อ
อ๋อ โอเค
ลอยภาคใต้เลย
โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปเจอกันครับ ขอบคุณครับ อ่ะ เธอว่าฉันจะลงได้ไหม เฮ้ย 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 โอ้ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หาดใหญ่ นะครับ วันนี้เราเดินทางกันด้วย flight PG 298 ของสายการบินบางกอก Airways นะครับ เป็นการนั่ง ATR ครั้งแรกเธอ ตอน Take off ก็คือ <laughs> ไม่ได้ยินอะไรเลย และก็ไม่มั่นใจด้วยว่าคลิป ที่กำลังจะลงไปให้ทุกคนดูเนี่ย จะได้ยินเสียงเราพูดหรือเปล่า หรือว่าได้ยินแต่เสียงเครื่องนะครับ ใช้เวลาทำการบินทั้งหมด ตามใน Flight Radar ก็คือ 43 นาทีนะครับ ATR นะครับ เครื่องทะเบียน Hotel Sierra Papa Zulu Juliet นะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะครับ พูดถึงเมื่อกี้ที่เราบอกไปเป็นแบบ Hotel Sierra blah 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 อันนั้นนะครับ คือเป็น ทะเบียนของเครื่องบินนะครับ ทุกเครื่องที่จดทะเบียนในประเทศไทย เหมือนกับทะเบียนรถยนต์ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นทะเบียนเครื่องบินเนี่ยที่เครื่องมีการจดทะเบียนอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัว H กับตัว S นะครับ Hotel Sierra ถามว่าทำไมถึงขึ้นต้นด้วย H กับ S นะครับ เขาบอกไว้ว่า โอ้โห เพิ่มช่วงใหม่ดีไหม ช่วงนี้มีสาระแบบนี้เหรอ หรือว่าไง BeBatt at Library โอเค เขาบอกว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรชัยยากร ซึ่งเป็นโอรสของเสด็จในกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเล่าให้ฟังว่า ในขณะนั้นยังมีอักษรอื่นก่อนตัว HS ที่ทรงเลือก HS เพราะจะให้มีความหมายว่า His Majesty the King of Siam เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยยังเรียกว่าสยามอยู่นะครับ เวลาเรียกขานวิทยุทีหนึ่งก็จะได้เป็นการถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทยนะครับ เราเลยมีสัญญาณเรียกขานว่า HS ตั้งแต่นั้นมา อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องของสายการบินอะไรที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับ จะมีทะเบียนขึ้นต้นด้วย HS เดี๋ยวเราจะพยายามหานะครับ อาจจะเป็นรูปของสักสายการบินหนึ่งเป็นของบางกอกหรือของการบินไทยหรือของสายการบินอะไรก็ได้ ให้ทุกคนเห็นว่า หน้าตาของตัวป้ายทะเบียนเครื่องบินเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วว่ามีที่มาที่ไปยังไง มีสาระเวอร์นะครับ วันนี้รีวิว flight PG 298นะครับภูเก็ตหาดใหญ่ คาดว่าก็จะมีแค่นี้เลย ถ้า ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้ อยากให้ไปรีวิวอะไรอีก อยากให้พาไปทานอะไร อยากให้พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ ยังไงแล้วรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้องใหม่ BeBatt ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ เร็วๆนี้ คาดว่าคลิปนี้จะได้ลงในอีกประมาณ 1-2 เดือนหลังจากนี้ เดี๋ยว ยังไงเรามาเจอกันคลิปต่อไป อาจจะพูดงงๆบ้างนะครับ ขออภัยในความเช้า แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ